ตัวนึงครับพี่น้องมาขึ้นต้นหนาเลยนี่ อึ่งเผาอึ่งกระโดน นี่ครับ สุดยอดสุดยอดโอ้ยเบิ้งโอ้ยเป็นสุกโอ้ยโอ้ยใส่ละ โอ้โหหมุนมักยางไว้โอ้โห หมุนมักยางไว้ สวัสดีครับพี่น้องแรงนี่ก็ สิไปไต่อึ่งแห้งนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกแห้ง ฝนตกแห้งนะครับเมื่อนี้เอ้าแล้วก็แมลงเม่ามันออกแล้วครับ ก็สิไปหาอึ่งแห้งกันครับพี่น้อง ไปหานำกันพี่น้องแรงนี่ไปเบิ่งช็อตเด็ดนำกันครับผม เจอแล้วตัวนึงครับผมพอแล้วเห็นบ่เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เห็นบ่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไปครับพี่น้องไปหาน้ำกัน โอ้ยพี่น้อง พ่อกิ้งก่า หรือว่าขี้กระปอมเนาะครับพี่น้องบนดักเป็นเกาะอยู่โอ้ย ไปครับพี่น้องไปหากันมาเลย อุ้ย พ่อเขียดหมูครับพี่น้องพูด กระโดดไปแล้ว ไฟนี่บ่มีครับพี่น้อง นี่ไต่อึ่งแห้งครับไต่ง่ายๆ ไต่ตามไฟโดเนาะ ครับพี่น้องมาพูนนะ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เจอแมลงเงาครับผม โอ้ยแห้งงามแห้งงามแห้ง ตัวยังสวยเลยครับ ครับโอ้ยพี่น้องแม่งเข้าตาบัดนี้แม่งบักหลายอู้ ทีนี้ฮะมีบ่ เห็นบ่
เขาแต่
เอาจับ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 เอาจับเอา เออนั่นสองตัวเอาใส่ถุงดีๆ ครับพี่น้องเขียดน้อย เขียดน้อยหลายครับ
ได้หาตู้พอตุ่มได้เลย พอใส่เขียดน้อยอยู่เลย ติดโรงเรียนโรงเรียนนี่นะมันใส่มาไหนพอแย่งให้หลานกู พูดอะไรพูดอะไรนั่นน่ะเขียดน้อย
เขียดน้อยครับผมพูดพูดกบกบพูดกบใหญ่พูดอ่ะ กบใหญ่กบใหญ่ทอกกบใหญ่พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะกบใหญ่เต็กไปแล้ว พูดอ่ะ พูดอ่ะทอกกบใหญ่ไปแล้ว
ห้ามใส่ยังไปหน่อย
กบใหญ่กบใหญ่กบใหญ่
กบสิวด้วยนะ กบสิวด้วยนะ
ไปบอกด้วยไปคุบกบใหญ่แม่
นี่นะนี่นะ
เขียดน้อยยังวะ
นี่นะ
วัดตรงนี้ได้บักหลายนะ
ไอ้หลายใส่ได้ตั้งเขียดหน่อย
นี่อึ้งเลยดิ
เอ๊ะ เอาตัวนั้นคือตายอะทอบขุมแห้งหมดเลย
ก็ตาย
บ่ตาย
เอียงปีงอ่างปัง ไปครับหาตัว อุ้ยตกใจเบิดครับพี่น้อง นึกว่าตะอึงตาเหลี่ยมมงเมาอยู่โอ้ยข้างคกครับปวดอ่ะ มึงพี่ดองพี่ดองมึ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 งโอ้ยเป็นสุกโอ้ยโอ้ยใส่ละ โอ้โหหมุนมักยางไว้โอ้โหหมุนมักยางไว้ เหยียบประทันโอ้ย หมุนไว้คัก หมุนไว้คักหมุนไว้คัก โอ้ย ยางเต็มมือผมเลยครับ ครับผมนี่เลย หาไต้อึ่งแห่งน้ำถนนเนาะ มีไหมเนาะ ครับพี่น้อง ตาเหลี่ยมอยู่เห็นบ่พี่น้องพุ่นนะ เขียดน้อย โอ้อันนี้เขียดโม่ครับผมนี่ โอ้เห็นตาคู่หนึ่งนะพี่น้อง จักสิมันอึ้งคือมันหยังเด้อ โอ้อึ้งอีหลีครับผม พ่ออึ้งอีหลีครับ เห็นพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ครับเห็นบ่ โอ้ยางงับครับผม โอ้เขียดโม่เนาะ ตาแดงๆเป็นเหมือนมันนอนเลยครับ ลุ้นกันเนาะครับพี่น้อง อ๋อ เป็นน่าจะเป็นเขียดโม่ครับผม เพิ่นสุกเนาะเพิ่นสุก เพิ่นสุกว่าซั่น อึ๊บเอ้ย มา โโอ้ยแล้วครับพี่น้องอุ้ยดูผมไงบักวนเลย ครับพี่น้อง เสียงห้องเต็มเลยเนาะ แต่ว่าเพิ่น เปรียวบ่ครับแคะครับ คนลงน้ำบ่ได้แล้วพุ่นไข่เพิ่นลอยเต็มอยู่ครับ อึ่งกระโดนเนาะครับหรืออึ่งเผา ตัวนึงครับพี่น้องมาขึ้นต้นหนาเลยนี่ครับ อึ่งเผาอึ่งกระโดน นี่ครับ สุดยอดสุดยอดเพิ่นมาขึ้นต้นหาเลยครับ อ๋อไม่ ยีรุ่นจับไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมพี่น้อง ก็ รู้สึกว่าสิมีคนมากวนก่อนแล้วนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นคือเพิ่นแคะเพิ่นเปรียวมากเลยครับพี่น้อง นี่ผมได้แค่ตัวเดียวนี่ อึ่งกระโดนนะครับหรืออึ่งเผาบ้านเฮา ก็โอเคครับ กับพี่น้องสิพาพี่น้องไปหาเบิ่งหม่องอื่นนี่ครับผม ไปรุ่นน้ำกันอีก โอ้ยางขึ้นมาพออีกครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ข้างฟัง โอ้ดวงดีครับพี่น้องดวงดี โอ้อีกตัวนึงครับนี่คือ อึ่งเผาของอึ่งกระโดนเท่าเนาะ นี่แหละครับ งามครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ อย่างงามเลยครับ เอาครับพี่น้อง หามาแล้วก็จะหากลับเนาะบัดนี้ ผมหาจนมาฮอดถนนใหญ่ครับ คืออยู่ปากทางบ้านหมู่ของเจ้าของนะครับ คือ มาหาอึ่งครับ พุ่น อยากให้พี่น้องพุ่นไปเบิ่ง เห็นแต่เงาเอาแล้วโอ้มันมืดเนาะ พุ่น ได้อยู่ครับ ยังบ่ได้หลายครับเพราะว่าเป็นอึ่งแห้งเนาะ ไปครับพี่น้องผมสิย่างกลับว่าสิได้ มีรุ่นอีกสักตัวสองตัวป่ะครับผมพุ่นห้องอกเอกอกเอกอยู่ครับปวดอ่ะ กลับมากับมาพ่ออีกครับ นี่คืออึ่งนะครับ อึ่งยางเฮานะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เพิ่นขึ้นมาหากินแมงอยู่ข้างไฟ ในไฟโดเฮาอยู่ข้างหน้านะครับ นี่คือขึ้นออกมาหากินแมงนะครับ อ๊บ โอ้ย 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 ยางเพิ่นมื่นคัก โอ้ย มื่น มื่น โอ้ย เพิ่นเบ่งออกเหยาะ โอ้โห ไปครับ ลุ้นอีก สิมีโตอีกบ่ครับ กับผมนี่ก็ย่างมาฮอดทางอ้อมบ้านนะครับ ทางอ้อมบ้านแล้ว ว่าสิมีโตบ่นะครับ ลุ้นนำกัน ว่าไต่อึ่งแห้งก็สิไต่ประมาณนี้นะครับ ไต่นำข้างถนน นำโพนต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้เก่า เพราะว่าลึงเพิ่นสิมักอยู่แบบนั้นเนาะครับพี่น้อง ไปลุ้นนำข้างไฟโดนำกันอีกครับผม ครับผมพี่น้องก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะ ก็ได้อยู่ครับ 10 กว่าโตเนาะ สิประมาณโลนึงนะครับ ก็ฝากให้พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ก็สิขอจบคลิปนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ